สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับช่อง Tester Thailand 2020 นะฮะ และด้านหลังของผมนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องพ่นยาอัดฉีดยี่ห้อจอมพลังนะครับในรุ่น JPS34 นะครับ เป็นเครื่องพ่นยาที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 2 จังหวะ เครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับจะเหมาะมากเลยกับการพ่นยาในสวนที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับ หรือพื้นที่หลังบ้านของตัวเองนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ในการพ่นพืชผักสวนครัว หรือไม้ยืนต้นนะครับ ไม่ว่าจะพ่นทุเรียนเงาะมังคุดพวกนี้ผลไม้พวกนี้พ่นได้เลยนะครับ เป็นไร่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะพ่นได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสามารถลากสายได้ยาวถึง 100 เมตร เดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องในเซตเนี่ยมันมีอะไรบ้างสำหรับเจ้าเครื่องพ่นยา 2 จังหวะรุ่นนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเครื่องนี้ระบบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง และอันดับแรกที่จะต้องมีขาดไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวเครื่องนะครับ เครื่องพ่นยาจอมพลัง JSP 34 ซึ่งมาพร้อมกับสายดูดนะฮะก็จะมาพร้อมกับตัวสายดูดแบบนี้เลยนะครับ ตัวสายดูดก็จะมีตะแกรงกรองพวกตะกอนต่างๆ แล้วก็จะมีตัวสายดูดน้ำวนนะครับตัวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใส่ทั้ง2สายเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าตำแหน่งที่ใส่มันคือตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ แล้วก็จะมีชุด O-ring ครับ ชุดอะไหล่ O-ring คู่มือ แล้วก็บล็อกประแจนะที่เขาแถมมาให้ จากนั้นก็จะเป็นตัวนี้ขวดสำหรับผสมน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเขาจะบอกคู่มือไว้ว่าให้ผสมในอัตราส่วน 25:1 คือแนะนำให้ใช้น้ำมันเบนซิน หรือแก๊สโซฮอล์95 นะ 91 จริงๆผมก็ว่ามันใช้ได้แหละ แต่ว่าในคู่มือเขาไม่ได้ระบุเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะ ในชุดก็คือมีตัวนี้ไว้ให้ด้วย เป็นหัวฉีดนะ กระบอกฉีดนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะยาวประมาณ 37 เซนติเมตรได้แล้วเขาก็จะแถมสายมาให้ 10 เมตร แบบนี้ข้อเสียของสายที่มันแถมมาคือตรงนี้มันไม่เป็นทองเหลืองไง ตรงนี้มันไม่เป็นทองเหลือง ตรงนี้มันจะหมุนค่อนข้างฝืดอ่ะตัวนี้นะครับ โอเคครับ ตัดมาที่ภาพเครื่องพ่นอัดฉีดนะครับ JPS34 เป็นเครื่องพ่นยานะ ตัวนี้นะครับ34 cc นะ เขาจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงดันแรงอัดนะที่ 15 ถึง 25 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรภาพท่านผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันแรงขนาดไหน ก็ตามสเปคเขาจะบอกว่าฉีดสูงได้ประมาณ 6-8 เมตร อยู่ที่การเร่งเครื่องยนต์ของเราอ่ะมาดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวนี้นะ เริ่มใกล้มือที่สุดเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะ คันเร่งตัวนี้จะเป็นลักษณะของการเร่งขึ้นไปแล้วมันจะค้างไว้เลยนะ มันจะไม่ได้แบบเร่งแล้วก็คืนกลับเหมือนเราใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนั้นใช่ไหมตัวนี้มันใช้เครื่องยนต์เหมือนเครื่องตัดหญ้าแหละ แต่ตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้สายคันเร่งเนี่ยมันสามารถค้างอยู่กับที่ได้ทำให้เร่งเครื่องเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่เท่านั้นเลย ส่วนนี้จะเป็นตัวดึงดับนะครับ ก็คือเป็นตัวดับเครื่องยนต์นั่นเอง เวลาจะดับเนี่ยเราจะต้องกดแช่เอาไว้นะ เนี่ยกดแช่ไว้อย่างนี้ปุ๊บมันถึงจะดับ ถ้ากดแล้วปล่อยอะไรเงี้ยคือไม่ดับนะครับ ต้องกดแช่ แล้วปล่อยถึงจะดับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตาแมวที่ให้เราดูระดับน้ำมันเครื่อง เราก็ต้องคอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้ ซึ่งระดับน้ำมันที่แนะนำเนี่ยเราควรใส่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งของตาแมวนะครับเป็นระดับน้ำมันของทั่วไปลักษณะเครื่องยนต์หรือเครื่องจักรทั่วไปที่มีตาแมวเนี่ยมาตรฐานของเขาในการเติมน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของตาแมวด้านนี้นะถ้าท่านผู้ชมซื้อไปครั้งแรกนะฮะมันจะไม่ได้มีสายต่อไว้ตอนนี้คือผมต่อเสร็จแล้วผมก็ไม่อยากดึงออกนะ ท่อนี้นะท่อนี้คือท่อน้ำวนก็ให้ท่านผู้ชมเสียบเอาไว้นะครับแล้วก็เอาท่อเส้นนี้แหละไปจุ่มใส่ในถังน้ำหรือถังยาที่ท่านผู้ชมจะพ่นนะไปใส่ในถังเดียวกันเลยท่อนี้ก็จะเป็นท่อตัวดูดเลยทีนี้ท่อใหญ่ๆที่เป็นตัวดูดเลยจะเป็นสายดูดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมสายดูดนะครับจะมีตัวนี้นะคือต่อกับตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงแล้วก็เอาไปใส่ในถังพ่นยาของท่านเลย ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับวาล์วตัวนี้คือเป็นวาล์วน้ำถ้าดูตรงภาษาอังกฤษที่เขากำกับไว้เขาจะเขียนว่าหมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย low หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานี่คือ high high ก็คือเปิดวาล์วน้ำสุด ตรงนี้คือแนะนำว่าให้เปิดไว้สุดตลอดเวลาก็ไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปอะไรมันเลยครับ ที่อัดจระบีนะครับอ่ะตะแคงให้ดูหน่อยที่อัดจระบีจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมี 2 อันนะครับที่อัดจระบีเห็นไหมนี่ก็จะคือมีฝานี้นะครับแล้วก็จะมีฝานี้เห็นไหมครับมามี 2 ฝาที่เห็นเป็นสีแดงๆนะคือเป็นจระบีที่มันปิ้นออกมาเพราะผมได้ทำการอัดจระบีชุดใหม่เข้าไปแล้วของเดิมเขาก็จะแถมจระบีมาให้ แต่ว่าตอนนี้ผมเติมจระบีชุดใหม่เข้าไปแล้วก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องหมุนฝาเนี่ยไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้มันอัดจระบีเข้าไปในระบบนะครับเพราะระบบตรงนี้เป็นระบบลูกสูบซึ่งต้องมีจระบีหล่อเหลวอยู่ตลอดเวลาในการใช้งานนะตรงที่สตาร์ทเนาะครับตัวนี้การสตาร์ทก็จะเป็นแบบลานฉุดนะครับลานฉุดมือ แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาให้แรงฉุดมันเหมือนว่าทดแรงมาค่อนข้างเยอะเวลาดึงมันจะเบามากเลยนะครับมันจะไม่ต้องออกแรงเยอะมันจะดึงง่ายมากเลย ก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยเราจะต้องกดตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นลูกยางเป็นลูกยางนะเอาไว้ปั๊มน้ำมันเนี่ยก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเราทิ้งเครื่องยนต์ไว้แบบข้ามวันแล้วแบบนี้หรือทิ้งเครื่องยนต์ไว้เป็นหลายชั่วโมงแล้วแล้วจะกลับมาสตาร์ทใหม่เนี่ยน้ำมันที่อยู่ในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันจะไหลกลับลงไปในถังน้ำมัน แล้วน้ำมันจะไม่มีตรงนี้มันจะสตาร์ทไม่ได้เราต้องกดปั๊มอย่างเงี้ยปั๊มไปเรื่อยๆสัก 5-6 ครั้งก็ได้ 5-6 ครั้ง 7-8 ครั้งก็ได้ ให้เห็นว่ามันมีน้ำมันเนี่ยเริ่มไหลเข้ามาบนสายเนี่ยก็คือมันดูดน้ำมันเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์แล้วเราก็ฉุดสตาร์ทได้นะครับถังน้ำมันนะที่เติมน้ำมันตอนนี้ผมก็เติมน้ำมันไว้เกือบเต็มถังอ่ะก็แนะนำว่าให้เป็นแก๊สโซฮอล์95 หรือเบนซินก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นท่อที่เอาไว้ต่อกับสายพ่นนะครับ ใส่ตรงนี้ต่อตรงนี้นะครับหมุนเข้าไปตรงนี้เลย เนี่ยแหละสายพ่นยาจะต่อตรงนี้นะครับ สำหรับเฉพาะตัวเครื่องยนต์นะตัวเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ของผมน่าจะซื้อสายเพิ่มมาอีก 20 เมตร แต่ถ้าเดิมๆที่มาพร้อมทั้งเซตเลยพร้อมใช้งานเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 2,289 บาท 2,289 บาท ก็ตีไป 2,300 ก็คือได้ทั้งเครื่องสายดูดอะไรครบหัวฉีดแล้วก็รวมสาย 10 เมตร น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,300 บาททั้งเซตเลย สามารถหาซื้อได้ใน Shopee ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้หรอกนะ ก็ท่านผู้ชมค้นหาใน Shopee เลย แล้วก็พิมพ์ว่าเครื่องพ่นยาจอมพลังมันก็จะเจอเนี่ยไอ้เครื่องตัวสีน้ำเงินตัวนี้แหละตัวนี้เจอแน่นอนครับ ท่านที่กำลังจะเลือกซื้อเครื่องพ่นยามาพ่นในพื้นที่เล็ก ๆ ในสวนของท่านนะครับ ตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าแล้วก็เหมาะเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนสูงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมีเครื่องมีอะไรมาจะเอามาพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นคลิปเนาะเพื่อให้ผู้ชมได้ตัดสินใจเวลาจะไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ